สวัสดีค่ะมาถึงเสื้อตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าเรยอนค่ะผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะรุ่นนี้ค่ะดีเทลคอจะเป็นคอกลมแล้วก็แต่งระบายนะคะมีเชือกผูกโบตรงช่วงคอแต่งเป็นมุกตรงเชือกให้ด้วยค่ะส่วนแขนนะคะจะเป็นแขนสัน้นชายแขนเป็นสมกแต่งระบายค่ะรุ่นนี้ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่27นิ้วนั่นเองค่ะพิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะมีไซส์อ,อกเริ่มต้นที่38 40 42 4 4 46และ48นิ้วนั่นเองค่ะรุ่นนี้มีหลากหลายสีเลยนะคะที่จะอยู่จะเป็นสีกรมแขนสั้นค่ะแล้วก็จะมีสีกรมแขนสอกนะคะสีชมพูเข้มแขนสั้นค่ะสีชมพูเข้มแขนสอกค่ะ สีดำแขนสั้นค่ะสีดำแขนสอกค่ะสีชมพูอ่อนแขนสั้นค่ะและสีชมพูอ่อนแขนสอกนะคะสวยทุกสีเลยค่ะถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ